โรงเรียนบ้านรวมมิตร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง ขอต้อนรับเข้าสู่การนำเสนอผลงาน เรื่อง การใช้ Application ลดภาระงานที่ไม่จำเป็นหรือซ้ำซ้อนในโรงเรียน ความเป็นมาและความสำคัญ ในปัจจุบัน งานด้านเอกสารและกิจกรรมในโรงเรียนบ้านรวมมิตรมีจำนวนมากและหลากหลาย จึงเกิดการทำซ้ำโดยไม่จำเป็น ซึ่งครูต้องเสียเวลาไปกับการจัดเตรียมเอกสาร มากกว่าการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน ทางโรงเรียนจึงเกิดแนวคิดที่จะนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเพื่อลดภาระงานเหล่านี้ จุดประสงค์และเป้าหมายมีดังนี้ หนึ่ง เพื่อลดภาระงานที่ซ้ำซ้อน สอง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน สาม เพื่อส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์สูงสุดในโรงเรียน โดยตั้งเป้าให้ครูและบุคลากรอย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้งานแอปเหล่านี้ได้คล่อง ทางโรงเรียนบ้านรวมมิตร เลือกใช้ Application สี่ Application ได้แก่ Application ไลน์ Application Canva Application Google Drive และ Application Google Classroom ในการใช้ Application ไลน์ นั้น เราจะใช้สำหรับการสื่อสารในกลุ่มงาน ใช้โน้ตสรุปประชุม และใช้โพลในการโหวตเรื่องต่างๆ ลดเวลาในการนัดประชุม และความสับสนในการส่งข้อมูล ทางโรงเรียนได้นำ Application Canva มาใช้ในการออกแบบสื่อการเรียนการสอน ใบประชาสัมพันธ์ ใบประกาศ ตารางเวร หรือโปสเตอร์กิจกรรมที่ครูสามารถทำร่วมกันในระบบออนไลน์ได้แบบเรียลไทม์ การใช้ Google Drive ในโรงเรียน ทางโรงเรียนจะใช้เก็บและแชร์เอกสาร เช่น การเก็บตารางสอน แผนงาน แผนการสอน โครงสร้างรายวิชา และบันทึกการประชุมต่างๆ โดยครูและบุคลากรทุกท่านสามารถเข้าถึงและแก้ไขร่วมกันได้ง่าย มีความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย ทางโรงเรียนมีการนำ Google Classroom มาใช้ เพื่อยกระดับและปรับเปลี่ยนการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับนักเรียนแต่ละคน เป็นการกระตุ้นให้เกิดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ให้อิสระแก่นักเรียน ด้วยเครื่องมือที่ตอบสนองความต้องการของนักเรียนเองในขณะนั้น ผลที่ได้รับหลังจากทางโรงเรียนบ้านรวมมิตร มีการนำระบบนี้มาใช้ในภาคเรียนที่ผ่านมาพบว่ามีการลดเวลาเตรียมงานลงมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอกสารซ้ำซ้อนน้อยลง ครูมีเวลาสำหรับเตรียมการเรียนการสอนในชั้นเรียนมากขึ้น งานประชาสัมพันธ์ดูเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้น ปัจจัยแห่งความสำเร็จมีดังนี้ หนึ่ง มีการสนับสนุนจากผู้บริหาร สอง มีความร่วมมือจากคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา สาม มีการใช้เครื่องมือที่ฟรีและใช้งานง่าย โดยมีข้อเสนอแนะดังนี้ หนึ่ง วางแผนและกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน สอง เลือกใช้เทคโนโลยีและเครื่องมือที่เหมาะสม ระบบจัดเก็บเอกสาร Document Management System สาม สร้างนโยบายและมาตรฐานการจัดเก็บข้อมูล สี่ อบรมและสร้างความเข้าใจให้กับครูและบุคลากร จัดการอบรมเรื่องการใช้งานระบบดิจิทัล ห้า เริ่มต้นแบบค่อยเป็นค่อยไป Pilot Project หก เน้นการจัดเก็บและการรักษาความปลอดภัยของข้อมูล ใช้ระบบสำรองข้อมูลอัตโนมัติ Backup เจ็ด มีการวัดผลและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ประเมินผลจากการใช้งานจริง เช่น เวลาการทำงานที่ลดลง มีความพึงพอใจของผู้ใช้งาน รับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากครูและบุคลากร หลังจากทางโรงเรียนบ้านรวมมิตร ได้นำ Application ต่างๆมาใช้ จึงเล็งเห็นว่า เทคโนโลยีไม่จำเป็นต้องซับซ้อน แค่ใช้สิ่งที่เรามีอยู่แล้วให้เป็นระบบ เราก็สามารถเปลี่ยนงานที่น่าเบื่อ ให้เป็นงานที่เบา และมีประสิทธิภาพได้ ขอขอบคุณที่รับชมค่ะ